ลองทำกินนะ ผสมน้ำมะนาวดื่มทุกๆเช้าของวัน ดื่มบ่อยๆได้ประโยชน์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้หรือไม่คะว่ามะนาวถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่ามะนาวเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์แทบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราก จะมีสรรพคุณช่วยถอนพิษสำแดง แก้ไข้ แก้อักเสบ แก้ปวด ในส่วนของใบใช้ฟอกโลหิต ส่วนของดอกใช้แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และปวดท้องได้ ส่วนของเมล็ดใช้แก้ไข้ขับเสมหะ แก้หายใจขัด ส่วนเปลือกมะนาวใช้แก้ผิวแห้งตกสะเก็ด แก้ส้นเท้าแตก รักษาแผลจากแมลงมีพิษ และน้ำมะนาวถือว่าเป็นส่วนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะมีสรรพคุณทางยาเพียบ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของน้ำมะนาวให้ได้ทราบกันค่ะ โดยเฉพาะการดื่มเครื่องดื่มอย่างน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ ยิ่งถ้าหากเป็นผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ยิ่งควรดื่มให้ได้ทุกวันเลยนะคะ ซึ่งสูตรการชงน้ำมะนาวอุ่นๆดื่มในตอนเช้า ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่บีบน้ำมะนาวหนึ่งลูก ใส่ลงไปผสมในน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว คนให้เข้ากัน แล้วดื่มให้หมดแก้วทันที โดยแนะนำให้ดื่มหลังจากตื่นนอนนะคะ และประโยชน์ที่ร่างกายจะได้รับจากการดื่มเครื่องดื่มนี้ ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง ช่วยดีท็อกซ์ น้ำมะนาวจะมีสรรพคุณช่วยขจัดสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายออกมาทางปัสสาวะ ซึ่งเป็นการช่วยทำให้ระบบทางเดินปัสสาวะทำงานดีขึ้น อีกทั้งน้ำมะนาวยังมีกรดซิตริกที่จะช่วยเพิ่มการทำงานของเอนไซม์เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นตับและช่วยในการล้างสารพิษต่างๆที่ตกค้างภายในร่างกายออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้าทันทีหลังจากตื่นนอน จึงเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยขับล้างสารพิษตกค้างภายในร่างกายออกมาในรูปแบบปัสสาวะได้เป็นอย่างดี ซึ่งคล้ายกับการทำดีท็อกซ์นั่นเองค่ะ สอง น้ำมะนาวมีส่วนช่วยย่อยอาหารได้ เพราะน้ำมะนาวจะมีองค์ประกอบคล้ายคลึงกับน้ำลาย และกรดไฮโดรคลอริกที่อยู่ในน้ำย่อย จึงส่งผลให้ตับผลิตน้ำดี ซึ่งเป็นกรดที่จำเป็นในการย่อยอาหาร และบวกกับน้ำมะนาวจะมีแร่ธาตุและวิตามินสูง ที่มีฤทธิ์ในการย่อยกรด พร้อมช่วยขับสารพิษที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ จึงมีส่วนช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับอาหารไม่ย่อยได้ อาทิ อาการกรดไหลย้อน อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และอีกอย่างการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า ยังเป็นการกระตุ้นการทำงานของลำไส้ด้วย จึงทำให้ไม่มีสารพิษตกค้างในลำไส้ นี่จึงเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้อีกทางค่ะ สาม ช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกาย การดื่มเครื่องดื่มอย่างน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้าจะมีส่วนช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ซึ่งพลังงานของคนเราส่วนใหญ่จะมาจากอะตอมและโมเลกุลในอาหาร ซึ่งโมเลกุลที่พบในอาหารก็จะมีทั้งโมเลกุลประจุบวก ซึ่งโมเลกุลประจุบวกเมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายทำงานได้ช้าลง แต่ในส่วนของน้ำมะนาวนั้นไม่ได้มีโมเลกุลประจุบวก แต่กลับมีโมเลกุลประจุลบ ซึ่งโมเลกุลประจุลบจะมีอยู่ในอาหารเพียงแค่ไม่กี่ชนิดเท่านั้น และโมเลกุลประจุลบจะมีคุณสมบัติช่วยทำให้ร่างกายมีพลังงานมากยิ่งขึ้น และโมเลกุลประจุลบที่พบในน้ำมะนาวจะมีในปริมาณที่สูงมาก ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้าจึงมีส่วนช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งกลิ่นของน้ำมะนาวยังมีส่วนช่วยปรับอารมณ์ที่ขุ่นมัวให้ดีขึ้นได้อีกด้วย พร้อมช่วยลดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าได้ เรียกได้ว่าดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า นอกจากร่างกายจะได้รับพลังงานที่ดีแล้ว ยังช่วยให้อารมณ์ดีไปพร้อมๆกันอีกด้วยล่ะค่ะ สี่ ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น นอกจากร่างกายจะได้รับพลังงานที่ดีจากการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้าแล้ว เครื่องดื่มชนิดนี้ยังมีส่วนช่วยให้ลมหายใจสดชื่นมากขึ้นด้วย เพราะสืบเนื่องจากน้ำมะนาวจะมีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน และโรคเหงือกอักเสบได้ และไม่เพียงเท่านี้ น้ำมะนาวและน้ำอุ่น ยังมีส่วนช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายด้วย เพราะการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า เป็นการเติมความชุ่มชื้นและเติมของเหลวในร่างกายที่หายไป ซึ่งเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายหลังจากที่ร่างกายขาดน้ำหลายชั่วโมงในขณะที่นอนหลับตลอดทั้งคืนนั่นเอง ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า จึงเป็นการช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใสไปพร้อมๆกันด้วย เพราะน้ำมะนาวจะมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่มีคุณสมบัติช่วยลดริ้วรอย สิว และปัญหาผิวมันได้ เครื่องดื่มชนิดนี้จึงมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่ง ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิด ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวได้อีกด้วย เรียกได้ว่านี่คือเครื่องดื่มที่ช่วยบำรุงผิว ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยล่ะค่ะ ห้า ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง อย่างที่รู้กันดีว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจะมีวิตามินซีสูง และน้ำมะนาวก็เช่นเดียวกัน ซึ่งวิตามินซีที่ร่างกายได้รับจากน้ำมะนาวนั้น จะมีส่วนช่วยต่อสู้กับโรคหวัดได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งมีส่วนช่วยต่อต้านการอักเสบต่างๆภายในร่างกายได้ ช่วยรักษาโรคหอบหืดได้ และยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคต่างๆที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจได้ และไม่เพียงแค่นี้ วิตามินซีที่ร่างกายได้รับจากน้ำมะนาว ยังมีส่วนช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กในร่างกายด้วย ซึ่งธาตุเหล็กจัดว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นอย่างมาก ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า จึงช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีมากขึ้น บวกกับน้ำมะนาวยังมีสารซาโปนิน ที่มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านเชื้อไข้หวัดและลดเสมหะในร่างกายได้ ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ จึงมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยลดอาการเจ็บป่วยต่างๆลงได้ และน้ำมะนาวยังมีโพแทสเซียมสูง ที่ทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและเส้นประสาท เพื่อช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติอีกด้วยค่ะหก ช่วยปรับสมดุลของค่า พี เอช ในร่างกาย ถึงแม้ว่าน้ำมะนาวจะมีกรดซิตริกและแอสคอร์บิกที่มีฤทธิ์เป็นกรด แต่เมื่อนำน้ำมะนาวมาผสมเข้ากับน้ำดื่ม จะทำให้น้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นด่าง และเมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยลดความเป็นกรดในเลือดได้ และบวกกับน้ำมะนาวยังมีแร่ธาตุที่จะทำหน้าที่ช่วยปรับสมดุลความเป็นด่างให้แก่เลือดด้วย ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ จึงมีส่วนช่วยปรับสมดุลของค่า พี เอช ในร่างกายได้ ช่วยลดความเป็นกรดในร่างกาย โดยเฉพาะกรดยูริก ซึ่งกรดยูริกเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอาการปวดและการอักเสบต่างๆภายในร่างกาย ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆให้ได้เป็นประจำทุกวัน จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับการอักเสบได้ค่ะ เจ็ด ลดการอักเสบ น้ำมะนาวนอกจากจะมีส่วนช่วยลดความเป็นกรดในร่างกายได้แล้ว วิตามินซีที่อยู่ในน้ำมะนาว ยังมีคุณสมบัติช่วยรักษาแผล และเป็นสารที่จำเป็นในการรักษากระดูกเนื้อเยื่อและกระดูกอ่อนได้ อีกทั้งวิตามินซียังมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ ช่วยคลายความเครียด และลดอาการบาดเจ็บต่างๆได้ ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆให้ได้เป็นประจำ จะมีส่วนช่วยลดอาการเจ็บป่วยต่างๆได้และยังช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้เช่นกัน และไม่เพียงแค่นี้ การกินอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง ยังมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้เร็วกว่าปกติด้วยนะคะ ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า จึงมีส่วนช่วยทำให้อยากอาหารลดลง และไฟเบอร์ที่มีอยู่ในน้ำมะนาวปริมาณมากนั้น จะทำให้รู้สึกอิ่ม ดังนั้นเครื่องดื่มอย่างน้ำมะนาวอุ่นๆ จึงเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้การลดน้ำหนักเห็นผลที่ชัดเจน แถมยังได้สุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันอีกด้วยล่ะค่ะ จะเห็นได้ว่าการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้ามีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพในหลายๆด้านเลยทีเดียวแต่สำหรับท่านใดที่สงสัยว่าน้ำมะนาวอุ่นๆจำเป็นต้องดื่มในตอนเช้าเท่านั้นหรอถึงจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วถ้าเปลี่ยนจากดื่มตอนเช้ามาดื่มก่อนเข้านอนแทนล่ะจะได้รับประโยชน์ดีๆจากเครื่องดื่มนี้หรือเปล่าซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเครื่องดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆดื่มก่อนเข้านอนก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเช่นกันนะคะโดยเฉพาะสำหรับท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนักเพราะน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วไม่ว่าจะดื่มหลังจากตื่นนอนหรือดื่มก่อนเข้านอนก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานดีขึ้นสิ่งที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกายก็จะน้อยลงจึงมีส่วนช่วยให้การลดน้ำหนักทำได้ง่ายขึ้นและยังรวมไปถึงมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งสดใส พร้อมช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอสำหรับคนที่รู้สึกเจ็บคอเหมือนจะเป็นไข้หวัดได้อีกด้วยล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ